สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำอาชีพอาชีพหนึ่งที่สามารถทำกำไรได้ทุกวันค่ะ ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์แบบไหนค่ะ โควิดมาสามรอบแล้ว อาชีพนี้ก็ยังอยู่ได้ค่ะ สามารถทำกำไรได้ทุกวัน วันละพันถึงสองพันบาทค่ะ ก็คืออาชีพรับซื้อของเก่า ตามร้านรับซื้อของเก่าแล้วเอามาแกะค่ะ ก็คืออาชีพรับซื้อของเก่า เอาของมาแกะค่ะ เช่น ของที่ ติดเหล็กนะคะ ก็จะมีทองแดงติดเหล็ก ทองเหลืองติดเหล็ก สแตนเลสติดเหล็ก มีเนียมติดเหล็กค่ะ ของประเภทที่ติดเหล็กนะคะ จะก็จะอยู่ในรูปของ มอเตอร์ต่างๆค่ะ มอเตอร์ตั้งแต่มอเตอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าแบบเล็กจนถึงมอเตอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือมอเตอร์ในโรงงานเลยค่ะค่ะ ก็จะเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งนะคะ ที่สามารถทำได้ทุกสถานการณ์ค่ะ ไม่ว่าจะเจอ สภาวะแบบไหน ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์แบบไหนค่ะ ก็สามารถทำได้ค่ะ ก็คืออาชีพรับซื้อของเก่า หาซื้อ ของเก่าตามร้านรับซื้อของเก่าแล้วเอามาแกะค่ะ ก็เอามาแยกค่ะ ของที่ เอามาแกะก็จะมี ทองแดงติดเหล็ก ทองเหลืองติดเหล็ก มีเนียมติดเหล็ก สแตนเลสติดเหล็ก ตะกั่วติดเหล็กประเภทนี้นะคะ ที่อยู่ในรูปของมอเตอร์บ้าง อยู่ในรูปของ เครื่องรถยนต์ต่างๆบ้าง ที่ตามร้านรับซื้อของเก่าเนี่ย เขาซื้อไว้แล้วเขาก็จะแยกไว้นะคะ บาง บางร้านเขาก็จะซื้อไว้ในราคาเหล็กค่ะ บางร้านเขาก็จะซื้อไว้แพงกว่าเหล็กบ้าง เราก็ไปหาซื้อมาแล้วก็เอามาแกะ ค่ะ อย่างเช่น ไปหาซื้อมาวันหนึ่ง ค่ะ ก็เอามาแกะ สองสาม วันค่ะ แล้วก็เอามาแยกแล้วก็เอาไปขายค่ะ เป็นอาชีพที่สามารถทำกำไรได้ทุกวันค่ะ แต่สำหรับคนที่จะทำอาชีพนี้ได้นะคะ หนึ่ง ก็จะต้องมีความรู้ในการแกะของนะคะ สอง ก็จะต้องมีความรู้ในการดูของค่ะ อย่างเช่นในการแกะของนี่นะคะ อย่างเช่นแกะมอเตอร์เนี่ย ถ้าคนที่แกะไม่เป็นนะคะ หรือไม่เคยแกะค่ะ จะแกะยากมากเลยค่ะ แต่ถ้าสำหรับคนที่ มีความรู้ในการแกะนะคะ ก็จะแกะไม่ยากค่ะ ก็คือมอเตอร์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์เครื่องใช้ไฟฟ้า เล็กใหญ่จนถึงมอเตอร์ในเครื่องจักรในโรงงานค่ะค่ะ ถ้ามีความรู้ในการแกะตรงนี้ก็จะไม่ยากค่ะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องมีความรู้ในการดูของด้วยค่ะ ว่าของจริงหรือของปลอม หรืออาจจะเป็นของจริงมี เราต้องใช้สายตาเราเนี่ยนะคะ คำนวณให้ได้ว่าเออถ้าแกะออกมาแล้วเนี่ย อย่างสมมุติว่ามอเตอร์อย่างเงี้ย มันจะมีอ่ะจะได้ทองแดงเท่าไหร่ จะได้เหล็กเท่าไหร่ แล้วที่ไม่ที่ไม่สามารถขายได้เท่าไหร่ ตรงนี้เราก็ต้องดูของเป็นด้วยค่ะ สำหรับอ่าคนที่จะทำตรงนี้ก็ต้องมีความรู้ตรงนี้ด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ก็จะมีคอร์สสอนค่ะ ค่ะ ก็คือคอร์สก็คือ เก้า เทคนิคอาชีพรับซื้อของเก่าที่สามารถทำกำไรได้ทุกวันวันละพันถึงสองพันค่ะ ก็จะมีอยู่ เก้า เทคนิคค่ะค่ะสำหรับคนที่ อยากทำแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะคะ ก็จะมีคอร์สสอนอยู่ค่ะ คอร์สนี้ก็ ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ก็จะมีอยู่ เก้า เทคนิคค่ะ ก็คือสำหรับคนที่ ได้เรียนคอร์สนี้ไปแล้วนะคะ สามารถประกอบอาชีพนี้ได้เลยค่ะ ก็คืออาชีพรับซื้อของเก่าที่สามารถทำกำไรได้ทุกวันก็คืออาชีพรับซื้อของเก่าแบบไปหาของเก่ามาแกะค่ะ เช่น ทองแดงติดเหล็ก ทองเหลืองติดเหล็ก สแตนเลสติดเหล็ก มีเนียมติดเหล็กอะไรประเภทนี้นะคะสำหรับคนที่สนใจนะคะ ก็ทักเข้ามาได้ใต้คลิปนี้หรือใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะคะสำหรับคนที่อยากจะ อยากจะเรียนรู้แล้วก็อยากจะทำเป็นอาชีพนะคะ ซึ่งเป็นอาชีพที่ ตอนนี้ไม่ว่าจะจะอยู่ในสถานการณ์แบบไหน ไม่ว่าจะอยู่ในสภาวะแบบไหนนะคะ ก็สามารถทำได้ค่ะ ก็คือไม่ว่าจะเจอผลกระทบแบบไหนค่ะ ก็คือไปหาซื้อของเก่าตามร้านรับซื้อของเก่านะคะ วันหนึ่งก็เอามาแกะ สองสาม วันค่ะ แล้วก็เอาไปขาย แล้วก็ไปหาซื้อแล้วก็เอามาแกะค่ะ เป็นอาชีพที่อยู่ได้ทุกสถานการณ์ค่ะ แล้วก็มีคนที่ทำอยู่นะคะ ตอนนี้ค่ะ ก็ไม่ได้ เจอผลกระทบอะไรค่ะ สามารถทำได้ค่ะ ทำได้ที่บ้านด้วยนะคะ ไม่ต้องเปิดร้านไม่ต้องอะไร ก็เลยมีคอร์ส ตอนนี้ ก็มีคอร์สนะคะสำหรับคนที่สนใจนะคะค่ะเก้าเทคนิค อาชีพรับซื้อของเก่า สามารถทำกำไรได้ทุกวันวันละพันถึงสองพันค่ะ สนใจก็ทักมาได้นะคะ สวัสดีค่ะ จากโค้ชศิรัตน์ค่ะ